จ็บปวดใจมากเลยก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบเนี่ยแบบไม่แปลกใจเลยถ้าคนนี้จะทําผิดอะไรผมแบบคือเอางี้ก่อนผมแบบเอ่อคือถ้าเกิดให้เล่าในเรื่องของส่วนคอนเสิร์ตเลยครับคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ผมไปในานะศิลปินที่ที่ไปเล่นเฉยๆหน้าที่ของผมในแง่ของลิกทธิ์คือหน้าที่แค่ส่งเพลงให้กับทางพาร์เนอร์ที่ญี่ปุ่นเป็นคนจัดการซึ่งก็คือที่เวสต์แธิเกเพียบซึ่ง ทางทีวีอาซีกับเพียเนี่ยพอผมเห็นข่าวอันนี้ผมก็มีการรีชเช็คก,กับทางเขาซึ่งทางเขาได้ทําถูกตามขั้นตอนหมดแล้วซึ่งวิธีการทำของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ครับคือเราส่งเพลงไปขอิขสิสธิกับทางผู้จัดเก็บลิขสิทธิ์แล้วก็เราก็เล่นให้เสร็จแล้วก็จะได้กักสารร,รับพูมาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นวิธีการ,รของญี่ปุ่นซึ่งในส่วนของที่พี่บอลพ้นเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้อ่านแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนที่พี่เขาลบไปเพราะมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทางในส่วนของผม,มาการทำงานคอนเสิร์ตที่ญี่ ถ้<ผ>ไปดูสิครับตัดราม่าที่เกิดขึ้นตกใจตกใจมากคร<ม>ับ<ม>คือเรียงไอเดีอ่ะผมชื่นชมผ,มผมชื่นชมพี่ๆเขามากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเพลงของพี่ๆเขายังมีความสุขตลอดแล้วก็ก็ไม่คิดว่าจะโดนโพูดแบบนี้จริงจรงิงในส่วนตัวเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดของเพราะนักเราก็เกียบโอ้ไม่เรืเข้าใจผิดครับพ้นคือ วิธีการทํางานของไทยกับญี่ปุ่นจะแตกต่างกันครับซึ่งคอนเสิร์ตนี้จกที่ญี่ปุ่นผมก็เลยใช้วิธีการขอลิขสิทธิ์แบบญี่ปุ่นแต่ว่าที่พี่บอลโพสต์นาจะเป็นวิธีการทํางานแบบไทยมากกว่ามีการได้ติดต่อหรือเป็นพูดคุยกับพี่บอลครับจริงๆทีมงานของผมก่อนที่จะโพสต์ทุกๆอย่างคือพอเราทราบเรื่องก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวในทุกๆขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การชี้แจงอะไรก็ตามเรามีการโทรไปฟอร์มทีมของพี่บอลทุกๆอย่างครับเพราะว่าผมมองว่า เราควรจะแจ้งเขาได้ทราบก่อนที่เราจะโพลอะไรไ,ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเออไอ้อย่างจำคำที่แบบเขาพูดว่าไม่มีมาราย,ยาทนะันรู้องอไงอะไรนะครับนี่หมายความว่ามาราว่าไม่มีมารยาทหลายคนคอมเมนต์อย่างเงี้ยอ,อืมก็เป็นเสียใจนะมผมแบบเหมือนดูไอดอลวาพี่อืม,มดูไอดอลวานิดนึงแต่ก็ไม่ความเข้าใจผิดครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจดเตี่ยอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการสอบรีกสิทธิ์แล้วเงินตัวเราเองมราไม่เอาขาดเลยเพื่ม่ใ ไม่ไม่ไม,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 ไม่ไม่มีโอกาสได้คุยะไม่มีโอกาสได้คุยแต่ว่าแต่ว่าเจอกันยินดีคุยได้ตลอดครับยังแบบพี่น้องเสม<ต> <จะ S 2> อยังรักรับถือกันเนหมือนเดิมรักถือแน่นอนไอ้จริงจริงคอมันมีดราม่าออกมาเนาะหลายหคนเอาโยงแล้วองอ่นอื่นม้วซั่วไปหมดเลยมาแปะเรื่องอะไรบ้างองีเรื่องอะไรบ้างองีวันนี้วันนี้ไม่เห็นไม่เห็นมันมีหลายๆอย่างบอกว่าเป็นไบม้แล้วเป็นไบม้แล้วอะไรอย่างเงี้ย้าดีผมแบบหน่อยไหมใช่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าผมเสียหายบริขจริงจรผมไม่อยากมาพูดเรื่องนี้เลย ไม่ <laughs> ผมรู้สึกแบบโอเคจบไปแล้วแล้วก็มันมันไม่ได้มีใครผิดอะไรไม,มีความเข้าใจผิดแต่ว่าพอผมผมโดนบริษัทผมและตัวผมโดนาเสียหายเป็นร้อยข้อความเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่ผมจะไม่ได้พูดสิ่งนี้ละข้อมูลที่ถูกต้องกับทางสังคมหรือหรือคนในวงการเพลงก็ตามว่าจริงแล้วสิ่งที่ผมทำมันถูกต้องมาขั้นตอนแล้วจริงๆไปรู้สึกไงบ้างว่าหยิบจับทาอะไรก็ผิดไปหมดนั่นะคะสิแต่ผมว่าเขาเรียออะไรอ่ะผมว่าด้วยความที่ผมทําอะไรเยอะด้วยไหมครับผมทำทำ ทำงานหลายพาร์ททำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็กำลังไปทำในฟิล์ใหม่หมตลอดเป็นเรื่องใหม่เสมอผมไม่ได้มีโน้ตฮาวอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วสิ่งที่ผมต้องทำกนะ็คือใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วแก้ปัญหาไปทีละวันทีละวนันเหนื่อยน,นะความเป็นไฟผมสนุกผมสนุกว่าเลยผมรู้สึกว่างานผมมันเติมเต็มชีวิตผมนะผมมีไฟแล้วก็ผม ชาเลนจ์ชีวิตอะครับมันชาเลนจ์ชีวิตผมมากๆเลยผมมีความสุขมากไม่จริงๆถ้าเกิดมันมีคอมเมนต์ที่แรงมากๆเราเรามองไปถึงเรื่องการแบบฟ้องร้องดราดีใหม่ตอนนี้ผมมาโม่จริงๆเรื่องเนี้ยครับเป็นผมผมจะไม่ค่อยคือส่วนตัวผมผมไม่ค่อยผมเห็นไม่เยอะแลยครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของทีมมากกว่าที่เขาจะต้องประเมินว่าคอมเมนต์ไหนมันสร้างความเสียหายต่อตัวผมหรือว่าต่อตัวบริษัทที่เราจะต้องรักษาภาพลักษณ์ซึ่งกันนั้นก็จะต้องมีการฟ้อรองเกิดขึ้นแต่ว่านี้ให้ทีมเป็นคนพิจารณาแล้วเรื่องแต่ว่าตอนนีี้ทมแต่ จะเรื่องความดุร้ายข้นงในถึงจะบอกว่าไม่ต้องฟ้องผมเนี่ยอยู่ที่ทีมนะผมก็ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทีมผมใช้เกณฑ์อะไรวะแต่ว่านี่เขาทำงานกันอยู่ที่คำว่าขอไม่ไรนี่นิดหน่อยเพราะอไหนจะบอกว่าดุร้ไปไหมไม่เนี่ยผมนะผมผมเจอผมจะเสียใจเวลาบอกว่าแบบบริษัทนี้ทำงานพลาดก็ไม่แปลกใจหรอกคือแบบผมผมก็ตั้งใจทำงานระดับนี้นะผมมืออาชีพทุกคนครับทีมงานผมทำงานถูกต้องทุกคนที่ผมนำมาคือคือคนที่ค้ามบอร์ดในวงการจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่ถูกทีมแบบนี้หรือการที่ถูกสบประมาทว่าพวกเราทำงานมืออาชีพ โดนเหยียบหน้าว่าโอ้โหเจ็บเหมือนแบบโดนผลเหมือนโดนลูกผมโดนด่าแบบเลี้ยงลูกนี่วะอย่างเงี้ยเจอคนเป็นเยอะๆอะไรเงี้ยมันปัดโตอะไรย่าเงี้ยบ้างนั่นเป็นความเราเป็นคนทำงานเยอะทำงานหลายอย่างผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีเหมือนมาถึงว่าคือผมว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีมีเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยและในทุกๆวันมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่อยู่ที่เราจะตาโฟกัสกับเรื่องอะไรเรื่องไม่ดีผมไม่ผมไม่ใช้อารมณ์กับมันผมแก้ให้เสร็จแก้ไม่ได้ช่างมันแต่ทุกวันผม เอาใจผมไปปลูกกับเรื่องดีๆและเรื่องที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุขทีม,ามทางานกับคนรอบข้างที่กำลังใจเราเย <c oughs> อย่างไรครับผมดีครับทุกคนทุกคนเข้าใจครับทุกคนเข้าใจกันแล้วก็เ,เรียกว่าไงผมรู้ <c oughs> สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกันมากเลยเรามีเป้าหมายตรงกันแล้วก็ทุกๆวันที่มาทํางานมันมัน fulfill แล้วถ้าเราเป็นทีมฟุตบอลเราจะเป็นเราหรืโอผมหรือเราเป็นทีมฟุตบอลที่แบบเล่นกันสามัคคีใช่แล้วตอนนี้แฮปปี้ดีแฮปปี้ดีมากเพราะว่ามีเพลงรลช่องเดียวยังแฮปปี้แล้วก็ ถ้ปปี้ทุกเรื่องเลยครับรู้สึกว่าเออเออเป็นเป็นอีกช่วงเวลาดีดๆช่วงนึ่งของชีวิตเลยหนังหนังที่ตอนนี้หนังที่เพิ่งออนแอร์ไปก็กระแสตอนรับปีเลยครับเจอท็อปแคสครับออก็อันนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าต่อให้เรื่องในช่วงนี้ผมเจอเรื่องอะไรหนังหนังอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยหนังที่ผมเล่นมันเอาวิจารณ์ดีรีวิวดีผมอไปผมไปดูเองแฮปปี้แฟนๆไปดูชื่นชอบเลยเงี้ยผมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เอ่ออาทิตย์นี้ของผมมีความสุขมากและเค้กเราชอบอร่อยไหมครับอร่อยมากครับอร่อย ผมชอบสูตรเดิมกว่าไม่บอกคนไม่ได้บอกไม่บอกคนนะบอกบอกบอกแต่ว่าแต่ว่าถ้าลูกค้าถ้าเห็นยวชอสูตรใหม่กว่าก็ยินดีแต่แค่ออร่อยมากครับแคสอื่นก็อร่อยนะครับไปดู่นหนกันได้ครับมันแค่แคว่าอธิบายเป็่ได้เอ็ดหรอใช่ไดเกตหรอไม่โก้เหรอครับกินวันละค้ำครับออกินทุกวันนะครักินทุกวันกินวันละอยากอยากกินแต่ผมกินได้วันละค้ำกินเยอะไปนะแล้วเขาเปิดเา็นสต์ฟูแล้วนะยินดีกับเขา ช่ครับเจอก็ไปกปที่หนึ่งใช่ใช่เห็นอยู่ว่าไปไปอุ่นหนุนกัเยอะครับเห็นแบบว่าเขาก็ตั้งใจเลยยกหูก็จะพูดอะไร่ะเงี้ยเขาก็เขาเ็จริงจังกับแบรนด์นี้เหมือนกันเขาก็รักแบรนด์โค้ไหมคะกลัวครับกลัวครับเดือนหน้าเดี๋ยวมีเดือนหน้าเดี๋ยวแบบต้องโชว์หน้หนังบางซายอล้เออเฮ้ยแสดงว่ามีโปรเจกต์ใหม่แล้วรอเลยลเลยลอดเขาเนาะตลอดไปต่อคุณอคุณอค